ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็นำพ่อพันธุ์ออกมา กินหญ้าครับ เจ้าสายักษ์ครับ นี่ครับดูชมครับ เจ้าสายักษ์ สายักษ์สวยๆ เป็นไก่ก๋อยง่อนนะครับก๋อยง่อนสีสา ตัวนี้เป็นพม่านะครับ มีชุด ชุดพิเศษนะครับ <coughs> มาดู ชุดพิเศษ ชุดพิเศษนะครับ ตัวนี้คอกพี่ก็ได้ชนสองแสนนะครับ ตัวนี้ครับ ค่าตัวสองแสนบาท วันนี้ก็จะส่งให้น้องชายแล้วครับ ไก่สี่เดือน <coughs> ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกน้องนะครับ นี่คอกน้อง คอกน้องนะครับ มีตัวผู้อยู่สามตัวชุดนี้